ง่วงนอนตลอดเวลา แก้ยังไง สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ปัญหาระยะเวลานอนไม่เพียงพอ ส่งผลต่อสุขภาพ และจะเห็นได้ว่าในคนบางกลุ่ม แม้มีระยะเวลาการนอนที่เพียงพอแล้ว หลายคนตื่นมาตอนเช้า รู้สึกเพลีย เหนื่อย อ่อนล้า ง่วงนอนตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดี หรือมีโรคความผิดปกติจากการนอนหลับที่พบบ่อย นอกจากก่อให้เกิดอาการง่วงระหว่างวัน และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี เราไปรู้จักวิธีส่งเสริมการนอนหลับที่ดีกันเลยค่ะ วิธีส่งเสริมการนอนหลับที่ดี หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนัก ก่อนเข้านอนอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะคะ สอง กินกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้า วันละ หนึ่งถึงสอง ผล กินกล้วยหลังอาหารเย็นก็ได้ หรือก่อนนอน สอง ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เพราะในกล้วยมีอะมิโนแอซิดที่เรียกว่าทริปโตเฟน ช่วยกระตุ้นการสร้างสารเซโรโทนิน เมื่อกินแล้วจะช่วยคลายเครียด คลายกังวล รู้สึกผ่อนคลาย ส่งผลทำให้เรานอนหลับสบายนั่นเองค่ะ สาม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ และแอลกอฮอล์ อย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ สี่ งดอาหารจังฟู้ด เช่น น้ำอัดลม แป้งขัดขาว เบเกอรี่ ขนมหวานต่างๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งจะทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ปกติ ร่างกายคุมไม่ได้ ทำให้ง่วง รู้สึกเหนื่อยตอนที่ระดับน้ำตาลตกนะคะ ห้า ไม่ควรดื่มน้ำปริมาณมากก่อนนอน เพราะตอนกลางคืนจะลุกเข้าห้องน้ำบ่อย ทำให้นอนหลับได้ไม่เพียงพอ ถ้าหากอยากดื่มน้ำ ควรจิบน้ำเล็กน้อย ก่อนจะนอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ หก ไม่ควรนอนกลางวัน หากง่วงนอน สามารถงีบหลับระหว่างวันได้ก่อนบ่ายสามโมง แต่ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีนะคะ เจ็ด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันละ สามสิบ นาที เพื่อสร้างออกซิเจนในเลือดให้มากขึ้น ส่งผลทำให้หลับได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ควรออกกำลังกายช่วงเช้า หรือก่อนบ่ายสองโมง ต้องสนุกกับกิจกรรมที่ทำด้วยนะคะ เช่น เลือกออกกำลังกายที่เราชอบ การเดินเล่นช้าๆสบายใจ เป็นต้นค่ะ และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนัก ช่วงก่อนเข้านอนนะคะ แปด ผ่อนคลายความเครียดก่อนนอน สามารถทำได้หลายวิธี เช่น อาบน้ำอุ่น ทำสมาธิ เหยียดกล้ามเนื้อผ่อนคลาย และเดินช้าๆไปมา เป็นต้นค่ะ เก้า จัดห้องนอนให้ดี ห้องนอนควรเงียบมืดสบาย อุณหภูมิเหมาะสม และอากาศถ่ายเทได้ดี ถ้าหากร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองเสื่องซึม และง่วงนอนตลอดเวลานะคะ สิบ ไม่ควรดูทีวี ไม่เล่นคอมพิวเตอร์ หรือไม่เล่นอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือ ก่อนเข้านอนอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ สิบเอ็ด ควรเข้านอน และตื่นนอนเป็นเวลาเดียวกันทุกๆวัน ทำเป็นประจำทุกวัน ร่างกายจะสร้างระบบนาฬิกาชีวิตของตัวเราเองขึ้นมาใหม่ จะตื่นได้เองอย่างสดชื่น ไม่จำเป็นต้องใช้นาฬิกาปลุก โดยตั้งเวลาเข้านอนไม่เกินสี่ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เพราะปกติร่างกายของคนเราจะนอนหลับเป็นรอบ ถ้าเริ่มตั้งแต่เคลิ้มเคลิ้ม สลึมสลือจนถึงขั้นหลับลึก จะกินเวลารอบละ เก้าสิบ นาที คืนละ ห้าถึงหก รอบ ถ้านอนหัวค่ำ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะนอนได้หลับลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สำคัญต่อร่างกาย สำหรับใครที่นอน แปด ชั่วโมงแล้ว ยังรู้สึกอยากนอนต่อ ยังรู้สึกเพลีย ต้องรีบพบแพทย์นะคะ ไม่ควรเพิกเฉยต่อการนอนที่ผิดปกติของตัวเอง และอย่าลืมปรับพฤติกรรมการนอนด้วยวิธีเหล่านี้กันนะคะ ตื่นมาจะได้สดชื่น ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ